ไม่เคยฟังพี่ร้องเพลง Music Lover ไหนลองเปิดมาซิ Music Lover คุณต้องช่วยฉันนะ
มันไม่มีเสียง
เอาเอาเท่าที่ได้
ไม่มีเสียง เอาตอนเพราะๆให้น้องเขาฟังไว้เนี่ยตอนนี้เสียงไม่มีเสียงอยู่เนี่ย
เออ
อ่ะ
โอ้ มา
ขยาย
มาฮากันด้วยกันนะแต่มันเสียงสูงมากนะ
ใช่เสียงเราไม่ได้ เสียงเรายังแหบอยู่เลย อยู่ไหนอะ
ลองเก็บตัวเงียบ เหนื่อยมามาก
เหนื่อย
ลองอยู่เงียบเงียบ
นี่
ดูบ้าง
นี่
ฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวช้า
เดี๋ยวเขาไม่เชื่อว่าเป็นนักร้อง
มันเสียงมันได้มันเสียงมันสูง
ไม่ใช่เสียงเราไม่มี
ลองเก็บตัว เสียงมันยังไม่มา เหนื่อยมามาก ลองอยู่เงียบเงียบๆหยุดดูบ้าง ไม่สนใจผู้ใด ไม่ต้องการของเกี่ยว ไม่ออกไปเที่ยว เบื่อคนมาก
พอเจอ
พอเจอเธอเข้า ก็ทำยาก พอเจอเธอ เอ้ย
ทั้ง
ทั้งที่เคยตั้งใจ พักหัวใจช่วงหนึ่ง ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจ ก็เธอดึงดูดขนาดนี้ ยิ่งได้ใกล้เธอคนดี ยิ่งมีใจให้เธอมากทุกวัน รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลง ให้ใจครื้นเครงบรรเลงลงไป ปลุกฉัน
ขึ้น
ขึ้นมาใหม่ หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่า เหมือนใจเต้นรำอยู่
อ่ะเต้นรำอยู่
กลางแสงไฟ ไม่มัวมืด
มน
ไม่มัวมืดมนในฟลอร์
ของเรา จากนี้
แค่มีเรา ทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ โอ้เอ๊ะอะไรเนี่ยทำไมเสียงเป็นอย่างนั้น
ไม่มี
โอ้โหกระชาก feel มาก ไม่ได้เลยอ่ะ เอ๊ะ มันต้อง น่ากลัวมาก เออ ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจ ก็เธอดึงดูดขนาดนี้ ยิ่งได้ใกล้เธอคนดี ยิ่งมีใจเธอมากทุกวัน รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลง ให้ใจครื้นเครงบรรเลงลงไป ปลุก
ฉัน
แน่มาแล้ว
<laughs>
ขึ้นมาใหม่ หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่า เหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสง
ทำอยู่กลางแสงไฟ
ไม่มัวมืดมนในโลกของเรา
ไม่มัวมืด ในโลกของเรา จากนี้แค่มีเรา <laughs> เสียงไม่ได้เห็นมันไม่ได้
ทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา มีแต่เป็นเสียงเพลงในใจ ฮ่า ฮ่า
ไม่ไหว
โอ้ยตายแล้ว รอให้เสียงมาก่อนนะเนี่ย
อะไรนะ
พี่สู้ชีวิตมา
พี่
โอ้ก็อยากฟังก็พยายามจะร้องให้ฟัง แต่ว่าตอนนี้เสียงมันยังไม่ได้ไง เสียงมันยังแหบอยู่
มาใจไหวแต่เสียงบอกไม่ไหว
เสียงไม่ไหว ใช่ พี่เอ๋สู้ชีวิตมาก เสียงแทบไม่ไหว
<laughs> พี่ชาร้องไห้นะโธ่
โอ้ พี่ชานั่งงงแล้วเนี่ย จุ๊บคิดถึง
ไม่ไม่เดี๋ยวเราต้องแก้ตัวรอให้เสียงมาก่อน
อืม พี่ตินาสู้ชีวิตมาก ใช่ ทองอะไรกันคะ ทองอะไรกัน จะ
ท่องท่อง
อ๋อ เจ้าของเพลงร้องไห้แล้วนะคะ โถ
บอกว่าทำดีที่สุดแล้วค่ะ
พี่ชาบอกพี่ตินาเปลี่ยนไป <laughs> ตอนนี้พี่ชาน่าจะร้องไห้นะ พี่ชากุ้มคุมขมับอยู่ตายละ <coughs>
พี่ตินาตัวปลอมหรือเปล่า
อืม
บอกว่าฟังดีๆมาเยอะแล้วต้องหัดฟังอย่างนี้บ้าง
<laughs> อีกไหมไหมต้องอีกอีก feel อีก feel หนึ่ง
ใช่ไหมวันนี้เรามา feel casual
วันนี้เรามา feel casual